วันนี้ไม่เชิงว่ามีโควต้ามาแนะนำแต่มีทุนดีๆนะคะ มาแนะนำน้องๆกัน ก็ขอใช้รายการนี้นะคะ ประชาสัมพันธ์ไปเลยเนาะทั้งโควต้านะคะ แล้วก็ทุนที่จะให้น้องๆในการเข้ามหาวิทยาลัยนะคะ ส่วนวันนี้นะคะ เรามีทุนประกายเพชรจากมหาวิทยาลัยกรุงเทพมาแนะนำน้องๆกันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นนะคะน้องเด็ก 69 นะคะ น้องเด็ก 70 น้องเด็ก 71 ที่ตอนนี้กำลังเตรียมตัวเข้ามหาวิทยาลัยเนาะไม่ว่าอยากจะเข้าคณะไหนมหาวิทยาลัยไหนนะคะ ก็ฝากนะคะทุนดีๆ หรือว่าโควต้าต่างๆเนาะให้น้องๆไปพิจารณาเป็นหนึ่งในตัวเลือกในการเข้ามหาวิทยาลัยกันด้วยค่ะ ส่วนทุนประกายเพชรนะคะ จะเป็นยังไงเงื่อนไขการรับทุนเป็นยังไงนะคะ การสมัครเป็นยังไงเดี๋ยววันนี้นะคะพี่มาอธิบายให้ฟังกันค่ะ
TCASter App แอปสำหรับเด็กม.ปลายเตรียมสอบเข้ามหาลัย ข้อมูลข่าวสารมหาลัยอัปเดตครบจบในแอปเดียว พร้อมลุยทุกหลักสูตรในระบบ TCAS
สวัสดีค่ะ โควต้าพาทัวร์นะคะ EP 2 กลับมาแล้วนะคะ หลังจากที่เราห่างหายกันไปนานนะคะสำหรับทุนประกายเพชรของมหาวิทยาลัยกรุงเทพเนาะก็เป็นทุนที่มีขึ้นเพื่อให้นักเรียนที่มีผลการเรียนดีเยี่ยมนะคะ ก็เข้าสู่กระบวนการบ่มเพาะ BUDNA นะคะเหมือนคุณลักษณะของเด็กนักเรียนของมกรุงเทพนะคะ แล้วก็เป็น BU Ambassador ด้วยนะคะ ซึ่งนะคะ BU Ambassador เนี่ยก็คือเหมือนตัวแทนเพื่อนๆเนาะที่จะมาสร้างชื่อเสียงนะคะ จากการประกวดแล้วก็แข่งขันต่างๆ ให้กับคณะหลักสูตรหรือมหาวิทยาลัยนั่นเองนะคะ ก็เหมือนกับว่าทุนประกายเพชรตัวนี้เนาะนอกจากจะคัดเลือกน้องที่เรียนดีแล้วเนี่ยก็ยังแบบว่าเหมือนคัดเลือกน้องๆเนี่ยเข้าไปทำกิจกรรมหรืออะไรต่างๆที่เป็นหน้าเป็นตาให้กับคณะและหลักสูตรด้วยนั่นเองค่ะสำหรับคุณสมบัตินะคะของน้องๆที่สมัครทุนประกายเพชรได้นะคะ ข้อแรกเลยก็คือต้องมีสัญชาติไทยเท่านั้นค่ะ ส่วนข้อที่2นะคะคือตอนนี้ต้องกำลังศึกษาอยู่ระดับชั้นม.6 เนาะหรือว่าถ้าเกิดจบชั้นม.6 แล้วนะคะ ต้องไม่เคยเป็นนักศึกษาในมหาลัยอื่นๆ มาก่อนวันสมัครขอรับทุนนะคะ ยกเว้นเป็นนักศึกษาแลกเปลี่ยนในสถาบันต่างประเทศอันนี้ได้เนาะข้อ 3 ค่ะน้องๆต้องมีเกรดเฉลี่ย 5 เทอมเนาะ 3.50 ขึ้นไปนะคะ หรือถ้าเกิดสมมติว่าสอบเทียบเนาะอย่างสอบ ged เนาะคะแนนรวมขั้นต่ำเนี่ยจะต้องได้700 คะแนนขึ้นไป ต้องสอบผ่านขั้นต่ำ4 รายวิชานะคะที่ไม่ซ้ำกัน แต่ละวิชาเนี่ยต้องได้ไม่ต่ำกว่า 175 คะแนนนั่นเองค่ะ และข้อนี้นะคะสำคัญมากเนาะตัวการันตีการเรียนดีของเราก็คือต้องมีรางวัลหรือผลงานด้านวิชาการที่ได้รับการยอมรับจากหน่วยงานระดับจังหวัดหรือระดับชาตินะคะ หรือนานาชาติอย่างน้อย 1 รางวัลค่ะทุกคน ซึ่งรางวัลนั้นนะคะก็ให้เป็นรางวัลที่เป็นการแข่งขันที่เกี่ยวข้องกับหลักสูตรหรือว่าคณะที่น้องๆอยากเข้าและก็คณะที่น้องๆสมัครนะคะส่วนหลักเกณฑ์การให้ทุนนะคะ ทุนนี้พิเศษยังไงนะคะ พี่บอกเลยว่าทุนนี้พิเศษมากนะคะ เพราะว่าน้องๆที่ได้รับทุนประกายเพชรเนี่ยจะได้รับทุน 100% ค่าหน่วยกิตและค่าธรรมเนียมเลย ก็คือน้องจะไม่ต้องจ่ายค่าเทอมเลยนั่นเองค่ะ ส่วนค่าใช้จ่ายอย่างอื่นๆนะคะ ที่อาจจะมีเสริมเพิ่มเติมเนี่ยน้องๆก็จ่ายตามปกติเนาะแต่ว่าพวกค่าหน่วยกิตค่าธรรมเนียมอะไรใดๆก็ไม่ต้องจ่ายนะคะ ทางทุนออกให้ 100% เลย นอกจากนี้นะคะน้องๆก็ยังจะได้ค่าใช้จ่ายรายเดือนด้วยนะคะ เดือนละถึง 12,000 บาทเลยทีเดียวค่ะ ข้อมูลนี้นะคะต้องบอกก่อนว่าหามาในช่วงเดือนมิถุนายนนะคะ 2568 เนาะน้องๆก็อย่าลืมติดตามข้อมูลข่าวสารเพิ่มเติมนะคะเผื่อมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ นอกจากได้ค่าเทอมแล้วนะคะ ค่าใช้จ่ายรายเดือนละ อันที่ 3 ค่ะ ได้รับสิทธิ์ให้พักอาศัยอยู่ใน BU Resident ด้วยนะคะ โดยอยู่ฟรีนะคะ 100% เลยออกค่าใช้จ่ายให้ 100% ระยะเวลา 1 ปีการศึกษาค่ะ ส่วนสาขาที่ให้ทุนนะคะในทุนประกายเพชรเนาะก็คือทุกหลักสูตรเลยในมหาวิทยาลัยกรุงเทพนะคะ ไม่ว่าน้องๆจะสมัครเข้าคณะไหน ไม่ว่าจะเป็นไทยหรือนานาชาตินะคะในมหาวิทยาลัยกรุงเทพเนี่ยถ้าน้องๆสมัครเนาะแล้วก็สนใจก็สามารถสมัครทุนประกายเพชรได้เลยค่ะ โดยหลักฐานการสมัครนะคะที่น้องๆต้องส่งเนาะก็จะมีสำเนาระเบียนแสดงผลการเรียนหลักสูตรแกนกลางขั้นพื้นฐานเนาะสำหรับน้องๆที่เรียนม.ปลายนะคะก็คือปพ.1 นั่นเองเนาะก็ใช้ 5 ภาคเรียนได้เลยนะคะเพราะว่ารับสมัครตั้งแต่ตอนที่น้องยังไม่จบม.6 เนาะหรือว่าถ้าน้องๆเรียนแลกเปลี่ยนหรือสอบเทียมเนาะก็สำเนา ged นะคะตามเกณฑ์คุณสมบัติผู้สมัครที่ทางทุนประกายเพชรกำหนดค่ะ ส่วน2นะคะก็คือหนังสือรับรองความประพฤตินั่นเองค่ะซึ่งหนังสือรับรองความประพฤติเนี่ยปกติแล้วก็จะให้ทางอาจารย์หรือว่าผอ.เป็นคนออกให้นะคะ น้องๆเนี่ยสามารถติดต่อสอบถามที่แบบอาจารย์ประจำชั้นได้เลยเนาะว่าถ้าน้องๆต้องการหนังสือรับรองความประพฤติต้องขอที่ใครนะคะ 3 คือสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนค่ะต้องมีด้วยเนาะแล้วก็ 4 ค่ะ ถ้าน้องๆเคยเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนนามสกุลนะคะ ก็แนบเอกสารการเปลี่ยนชื่อไปด้วยนะคะ และ 5 ค่ะ คือรางวัลหรือผลงานด้านวิชาการเนาะอย่างที่เราได้บอกไปที่รางวัลที่ได้รับการยอมรับจากหน่วยงานระดับจังหวัด หรือระดับชาติ หรือระดับนานาชาตินะคะ ที่สัมพันธ์กับคณะหรือหลักสูตรที่น้องๆสมัครเนาะอย่างน้อย 1 รางวัลค่ะ และ 6 ค่ะแฟ้มสะสมผลงานนะคะ portfolio ใช้ด้วยเนาะในการสมัครทุนประกายเพชรนะคะ โดยน้องๆเนี่ยสามารถเลือกได้เลยว่าจะส่งในรูปแบบสื่อสิ่งพิมพ์ หรือสื่อเคลื่อนไหวต่างๆ เช่นคลิปวิดีโอนะคะ สามารถเลือกได้เลยเนาะทางมหาวิทยาลัยก็เปิดกว้างค่ะ โดยข้อมูลที่จะต้องเขียนไปใน portfolio หรือแฟ้มสะสมผลงานของน้องๆเนาะทางทุนประกายเพชรเนี่ยทางมหาวิทยาลัยกรุงเทพเนี่ยก็มีระบุไว้ด้วยนะคะ ชัดเจนเลยนะคะ ก็คือน้องจะต้องทำเป็นไฟล์ PDF ไม่เกิน 10 หน้านะคะ ก็จะต้องมี 1 คือประวัติส่วนตัวค่ะ 2 คือรายละเอียดรางวัลแล้วก็ผลงานวิชาการที่น้องได้มานะคะ แล้วก็ 3 คือข้อมูลการเข้าร่วมกิจกรรมอื่นๆที่เกี่ยวข้องหรือสัมพันธ์กับหลักสูตรกำหนด 4 นะคะอันนี้สำคัญเลยนะคะ ก็คือเหตุผลที่สนใจเรียนหลักสูตรนี้นะคะ น้องๆก็สามารถดูตัวอย่างการเขียน SOP เนาะแล้วก็เอามาปรับใช้กับข้อ 4 ได้เลยนะคะซึ่งการรับสมัครนะคะก็จะมีการรับสมัครทางออนไลน์นะคะ โดยยกตัวอย่างเดี๋ยวพี่ยกตัวอย่างของ tcas 69 เนาะของน้องปี 69 เนี่ยก็จะเริ่มเปิดรับสมัครในวันที่ 1 พฤศจิกายนนะคะ 2568 ถึง 31 มกราคม 2569 นะคะ ซึ่งกำหนดการตรงนี้นะคะ ก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้ในอนาคตนะคะ เพราะฉะนั้นก็น้องๆอย่าลืมติดตามประกาศการรับสมัครอย่างสม่ำเสมอนะคะ จากทางเว็บไซต์ของมหาวิทยาลัยกรุงเทพนะคะ หรือว่าอาจจะเป็นช่องทางอื่นๆนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ สามารถเข้าไปสอบถามข้อมูลเนาะแล้วก็อัปเดตข่าวสารเนาะเพื่อให้เราได้ข้อมูลที่เป็นปัจจุบันมากที่สุดแล้วน้องๆจะได้ไม่พลาดอะไรไปนั่นเองค่ะ และนี่นะคะก็คือทุนที่พี่เอามาฝากกันในรายการโควต้าพาทัวร์วันนี้นะคะ อย่าเพิ่งว่ากันนะคะ ถ้าเอ๊ะพี่คะมันทุนไม่ใช่หรอไม่ใช่โควต้าก็เอาเป็นว่ามันเป็นช่องทางหนึ่งเนาะที่น้องๆสามารถเลือกได้เนาะในการสอบเข้ามหาวิทยาลัย หรือว่าการใช้ชีวิตในมหาวิทยาลัยเนาะพวกทั้งทุนแล้วก็โควต้าเนี่ยบางทีมันมี offer มีเงื่อนไขมีอะไรต่างๆ ที่จะมา support ในการเรียนของน้องๆได้นะคะ พี่ก็ขออนุญาตเนาะยกมาไว้ในรายการนี้ด้วยเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโควต้าดีๆนะคะ หรือว่าทุนที่น่าสนใจเนาะก็รอติดตามได้ในรายการโควต้าพาทัวร์ได้เลยค่ะ ก็ขอให้นะคะทุนนี้นะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกเนาะสำหรับน้องๆที่อยากจะเข้ามหาวิทยาลัยนะคะ และพี่ก็ขออวยพรให้น้องๆทุกคนนะคะ ไม่ว่าจะอยากเข้ามหาวิทยาลัยไหน ไม่ว่าจะอยากเข้าคณะไหนเตรียมตัวหรือยังนะคะ ขอให้น้องๆนะคะ เริ่มเตรียมตัวเริ่มทำวันนี้ให้ดีที่สุดนะคะ แล้วก็ขอให้น้องๆสมหวังกับคณะที่อยากเข้าทุกคนเลยค่ะ วันนี้นะคะ ลาไปก่อน แล้วถ้าชอบคอนเทนต์ดีๆแบบนี้นะคะ หรือว่าอยากให้พี่ทำเรื่องไหน request กันมาได้เลยที่คอมเมนต์ใต้คลิปนี้นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้พี่ๆด้วยนะคะ และคอนเทนต์ดีๆอย่างนี้จะมาเสิร์ฟถึงน้องๆอีกแน่นอนเลย วันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ